เล่นกับคนดู อัพ skill ปั้นทีม รีวิวแผน อัปเดต ID หลัก และอื่นๆอีกมากมาย ฝากติดตามช่อง APPDAYS PLAY ด้วยนะครับ ยิ่งให้มาน้อยยิ่งต้องคิดให้ดีก่อนที่จะแลกใครนะครับ แม้ว่าจะมาแพ็คละ 6 คนก็ตามนะฮะสำหรับแพ็คที่มาให้แลกใหม่เพิ่มเติมในการเริ่มต้น 2026 นี้มาแนะนำให้ครับว่าคนไหนแจ่มๆเจนานเกมมิ่งครบเครื่องเรื่อง eFootball ที่สุดในไทยมีครบจบรวดเร็วทันใจเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอก็ได้ครับมาเรื่องที่กลางรุกนะครับผมจากแพ็คลีกบราซิลกันก่อนนะครับผมว่าเป็นคนเดียวเลยที่น่าสนใจนั่นเองนะฮะ4ดาวนะ Creative Playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมส่วนสูง 175 เป็นดาวรุ่งอายุ 24 ปีนะครับก็เล่นได้หลายตำแหน่งนะแต่ว่าเราจะไม่สามารถเพิ่มเติมได้ครับปีกขวา SSMF 3 ตำแหน่งนะส่วนเท้าขวาที่ไม่ถนัดนะครับก็จะใช้เมื่อมีโอกาสใช้ได้ดีนะครับฟอร์ก็เล่นก็เอาไปเต็มที่เลยนะครับผมเรื่องของค่าพลังค่อนข้างดีนะมีเกมรุกครองบอลเล่นบอล3ค่าพลังจากบอลสั้นโยนบอลยาวลูกโค้ง2ค่าพลังความเร็วเตะแรงความพลิกกระทรงตัวแล้วก็ความอึดครับถือว่าดูดีสมดุลครบเครื่องหลากหลายนะครับด้วยความที่เราไม่สามารถเติมแต่งอะไรได้เลยนะก็จะมี skill เลี้ยงบอลครองบอลยิงประตูจากบอลค่อนข้างครบเครื่องพร้อมใช้งานนะครับเป็น1 4ดาวที่ผมแอบเล็งเอาไว้แล้วก็น่าจะจัดมาครับ ส่วนของฝั่งเจลีกก็ไม่น้อยหน้าครับคนแรกที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวยูกิโซมะนะครับในตำแหน่ง MF เหมือนกันนะในสไตล์ Creative Playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมส่วนสูงอาจจะไม่เยอะครับ166 อายุ 27 ปีครับแต่ข้อดีคือเล่นได้ทั้งหมด 5 ตำแหน่งค่าพลังเท่ากันเลยนะเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดนานๆทีใช้ได้ดีครับฟอร์ก็เล่นก็ปกตินั่นเองมีเกมรุกครองบอลเล่นบอล3ค่าพลังโยนบอลยาวจบสกอร์ลูกตั้งเตะลูกโค้ง2ค่าพลังความเร็วเตะแรงความพลิกกระทรงตัวแล้วก็ความอึดครับแต่ 90% 4 ค่าพลังก็ถือว่าดูดีสมดุลใช้ได้ครับอาจจะขาดพวกลูกกลางอากาศเพราะว่าส่วนสูงไม่ได้เยอะแล้วก็จากบอลสั้นนิดหน่อยนะ skill ยังคงจัดเต็มครับเลี้ยงบอลครองบอลยิงประตูทุ่มไกลก็มีนะครับถือว่าใช้ได้อยู่ไม่แย่เลยนะครับใครมีไอเทม4ดาวเหลือๆลองจัดโซมาไปดูฮะยอดนักปรุงเลย มาดูมูโรยะกันบ้างครับนักเตะ Attacking Fullback ตัวเดินเส้นในเกมรุกนะครับเป็นแบ็คขวาส่วนสูง 176 อายุ 30 นะครับข้อดีคือเล่นทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ค่าพลังเท่ากันนะแล้วก็ยังถนัดทั้ง2เท้าแบบ 300% ใช้ได้โคตรยอดเยี่ยมนะครับเป็นจุดเด่นของนักเตะคนนี้มีเลี้ยงบอลจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาว2ค่าพลังเกมรับ2ค่าพลังความเร็วความพลิ้วการทรงตัวแล้วก็ความอึดนั่นเองนะฮะนอกจากความเร็วแล้วก็ยังมีภาพรวมเกมรับกับจ่ายบอลนะครับที่ค่อนข้างโอเคแม้ว่า skill จะไม่ได้เยอะแต่ก็มีแทงทะลุช่องกับเปิดบอลห้องโค้งริมเส้นที่ผมว่าค่อนข้างดีครับ skill เกมรับอะไรก็หลากหลายตอบโจทย์ใช้ได้เลยครับมีไอเทม4ดาวเหลือๆอย่าปล่อยให้หมดอายุแลกไปเถอะครับ ส่วนนักเตะระดับ 5 ดาวนะครับผมว่ามี 3 คนน่าสนใจคนแรกนะครับก็จะเป็นตัวเฟอร์ดี้นะครับผมคาร์ดิโอกลูนั่นเองในสไตล์เล่น Attacking Fullback ตัวเดินเส้นในเกมรุกนะครับเป็นแบ็กซ้ายส่วนสูง 174 อายุ 25 ปีจุดเด่นแรกเลยครับคือเล่นทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ค่าพลังเท่ากันนะครับถือว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะดีนะแถมยังใช้2เท้าได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ใช้เมื่อมีโอกาสอีกด้วยฟอร์ก็เล่นก็ปกติครับมีครองบอลเลี้ยงบอลจ่ายบอลสั้นลูกโค้งนะ4ค่าพลังเกมรับ2ค่าพลังความเร็วเตะแรงความพลิกกระทรงตัวแล้วก็ความอึดนั่นเองนะครับ แถมเรายังสามารถเพิ่มเติม skill อะไรได้ด้วยนะก็เดิมทีก็มีเยอะอยู่แล้วล่ะครับเลี้ยงบอลครองบอลยิงประตูจ่ายบอลต่างๆแล้วก็ช่วยเรียกฟาวล์นั่นเองนะครับก็แน่นอนครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่แจ่มใช้ได้ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่หลายคนน่าจะเล็งเอาไว้อยู่แล้วแต่แรกเนาะก็คือเอแดนเมลิเตานะครับในสเล่นบิวอัพนั่นเองนะฮะส่วนสูง 186 อายุ 26 ปีนะครับข้อดีคือเล่นแบ็คขวาได้ด้วยเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดนานๆทีใช้ได้ปกติฟอร์กเล่นก็เอาไปเต็มที่ครับมี 4 ค่าพลังเกมรับนะวิ่งเร็วพลังกระโดดความแข็งทางด้านร่างกายความอึดแล้วก็ลูกโหม่งอีกด้วยครับแต่ 90 เบ็ดเสร็จ 5 ค่าพลังมี skill นะทั้งเรื่องของลูกโหม่งนะครับผมเกมรับลูกกลางอากาศต่างๆนั่นเองสำหรับตัวเอแดนเมลิเตาใครขาดกองหลังอยากใช้ยาวๆเล่นฝั่งลาลิก้าสเปนก็จัดได้ครับ แต่แน่นอนครับในบรรดา 5 ดาวผมว่า 1 คนที่หลายคนน่าจะแลกกันไว้ก็คือตัวโรดี้นะครับผมว่าโอกาสในการใช้งานมันยาวจริงๆนะจะเล่นทีมชาติสเปนก็ได้จะเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้นะครับในเล่น anchor man กองกลางตัวรับส่วนสูง 190 อายุ 28 ปีนะครับกองหลังก็สามารถใช้เทมเพิ่มเติมได้เท้าซ้ายที่ไม่ถนัดนานๆที่ใช้ได้ดีครับฟอร์กเล่นก็เอาไปเต็มที่มีครองบอลเลี้ยงบอล 3 ค่าพลังจากบอลสั้นโยนบอลยาว 4 ค่าพลังเกมรับวิ่งเร็วเตะแรงความแข็งแกร่งการปะทะต่างๆนะฮะรวมไปถึงความอึดแต่ 90 เบ็ดเสร็จ 6 ค่าพลังมี skill นะครับทั้งครองบอลยิงประตูจ่ายบอลต่างๆเกมรับลูกกลางอากาศครบกว่านี้ไม่น่ามีอีกแล้วนะครับผมก็น่าจะแลกโรดี้ไว้ครับไปแทนที่ตัวเก่านั่นเองนะยังไงก็ขอบคุณที่ตามแล้วก็รับชมมากๆนะครับแลกคนไหนไปแล้วลองเล่นแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมยังไม่ได้แลกเลยนะก็แอบลังเลอยู่ไม่รู้จะแลกคนไหนดีนะครับไอเทมที่มีเก็บมาจาก 2025 ก็เยอะซะด้วยสิแหม ต้องจัดแล้วล่ะสวัสดีครับ